ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม mir สี่ นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการพรีวิวตัวเกมไปเบื้องต้นแล้วนะว่า ภายในเกมเนี่ยมีกี่อาชีพให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ ภาพสไตล์การต่อสู้นะครับ ถ้าไม่ตายบางส่วนนะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วในแต่ละอาชีพ ทีนี้พอเราสมัครเข้ามาเล่นได้สักพักนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังงงๆกับระบบอยู่ คือพอเกมแจ้งเตือนอะไรขึ้นมานะครับ มีดอกจันอะไรขึ้นมาเนี่ยเครื่องหมายตกใจปุ๊บ เราก็กดทำไปตามนั้น แต่ช่วงแรกๆยอมยอมรับเลยว่าถ้าเดินภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ยังดำเนินไปได้ปกติ แต่ทีนี้นะครับ พอเราดำเนินเนื้อเรื่องไปได้สักพัก เราจะต้องหยุดชะงัก เพราะเราไปต่อไม่ได้ หนึ่ง ทรัพยากรเราไม่พอ คือเกมเนี้ย ยังมีส่วนสำคัญอีกนอกจากภารกิจนะครับ นั่นก็คือการฟาร์มหาของนั่นเอง เพื่อเอามาอัพ status ฝึกฝน ในส่วนของฟังก์ชัน status ตัวละครนะครับ จะอยู่ในหัวข้อการฝึกฝน เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้ที่นี่นะครับ ตรงหัวข้อสภาวะร่างกายนี่แหละ ทีนี้ status ของตัวละครเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสภาวะร่างกาย แล้วก็ พลังชีตรงนี้เรียกว่าพลังลมปราณนะครับ อันนี้เป็นการฝึกลมปราณนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะอัปเกรดพวกนี้ขึ้นไปได้เราก็ต้องมีทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ผมแนะนำว่าเข้ามาเล่นช่วงแรกๆอย่าเพิ่งไปลุยภารกิจมากจนเกินไปนะครับ ให้ฟาร์มหาของหาทรัพยากรให้ได้เยอะๆด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันว่า ผมเนี่ยจะพาฟาร์มหีบ หีบที่มันสามารถได้ทั้งยา เอช พี ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับจำเป็นมากในเกมคือยาเพิ่ม เอช พี กับยาเพิ่ม มานา เราสามารถตั้งได้ ให้ ตัวละครเราเนี่ยกินยาอัตโนมัตินะครับ เนี่ยสามารถตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่าจะให้ใช้ยา เอช พี เนี่ยที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พอเลือดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะให้ใช้มานาเนี่ย เพิ่มมานาเนี่ยตอน เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถตั้งให้มันกินอัตโนมัติได้ ผมแนะนำว่าตั้งประมาณนี้กำลังพอดี นะครับ ทีนี้ขวด ยา เอช พี กับ มานาเนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อนะครับ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรในการซื้อ แต่ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ แต่เวลาเราฟาร์ม ผมแนะนำว่า เราฟาร์มหีบดีกว่านะครับ เปิดหีบไปเรื่อยๆ การเปิดหีบเราจะได้ทรัพยากรในการ อัพ status ด้วย นะครับ เนี่ย อย่างเวลาเปิดหีบมันก็จะนับ cooldown ไป สิบ วินาที เห็นไหมครับ มันก็จะได้เนี่ยเห็นไหม ทรัพยากรตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นทรัพยากรพวกนี้หาได้จากหีบเลย หีบตามแมปนี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพา มาฟาร์มหีบกัน ตรงจุดนี้นะครับ พอผู้เล่นเล่นไปได้สักพักหนึ่งจะมาถึงตรงนี้คือหน้าทางเข้าปราสาทบิชอป นะครับ ตรงนี้ทางวาร์ปเนี่ย ถ้าอยู่ในแผนที่ แผนที่เนี่ยตรง เป็นคลื่นๆกลมๆแบบนี้มันคือ ช่องวาร์ปนะครับ สัญลักษณ์ในแผนที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้เรามาเริ่มตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดที่ฟาร์มหีบ ได้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมสำรวจอยู่หลายวันเลยนะครับ หีบแรกก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็หีบที่สองเราก็เดินข้ามมาได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้สะดวกปลอดภัยนะครับ หีบมันอยู่ใกล้กันด้วยนะ ไม่ไกลจากกันมาก นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ หีบจะอยู่ตรงนี้หีบหนึ่ง นี่เห็นไหม นะครับ เราก็กด เราสามารถฟาร์มแบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม อ่าทีนี้ไปหีบต่อไปนะครับ หีบต่อไปจะอยู่ นี่ครับ ถัดมาอีก นี่นะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหม แล้วหีบพวกนี้มันเกิดค่อนข้างไวนะครับ เราเก็บไปเรื่อยๆ แล้ววนกลับมาเก็บอีกรอบนึงก็ได้นะครับ วนอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นยา เอช พี กับ เอ็ม พี เนี่ย รับรองล้นนะครับ แต่ว่า เอ็ม พี เนี่ย มานาเนี่ย ไม่พอ ผมลองแล้ว ต้องได้ซื้อนะครับ แต่ในส่วน เอช พี เรา เราไม่ต้องซื้อ เรามาฟาร์มเอาอย่างนี้แหละ เพราะว่าเวลาสู้นะ เอช พี ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อาจจะผมยังลุยไปไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเก็บทรัพยากรเป็นหลักก่อน ภารกิจก็ลุยบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะลงภารกิจประจำวัน ในส่วนของภารกิจประจำวันเนี่ย จะเปิดให้เราเล่นตอนเลเวล ยี่สิบ นะครับ เราจำเป็นจะต้องฟาร์มม่อนฟาร์มอะไรทำภารกิจไปเรื่อยๆ นะครับ จนเราเป็นเลเวล ยี่สิบ นี่นะครับ ต่อมาก็เป็นหีบนี้นะ มาเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ แป๊บเดียวได้มาทั้งหมด เจ็ด หก หีบแล้ว แป๊บเดียวเองเห็นไหม แล้วก็จะมีตรงนี้อีกมั้ง นี่ไงตรงนี้อีกนะครับ อ๋อแมปนี้มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อแมปชื่อว่าหุบเขาแปะก๊วยนะครับ หุบเขานี้เป็นสถานที่ที่สามารถฟาร์มหาแร่ หาพลังงาน หาหญ้าสมุนไพรได้หมดเลยนะครับ มีหมดเลย แต่เป็นแร่ระดับ ล่างๆนะ ไม่ใช่แร่ชั้นดีนะ ถ้าแร่ชั้นดีต้องลุยไปอีกสักพักนะครับ อันนั้นอาจจะต้องไปตีรันฟันแทงแย่งกับคนอื่นเขา อ่า ทีนี้มาหีบต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้ คือจุดนี้เป็นจุดที่มีหีบเยอะที่สุดแล้ว นะครับ ตั้งแต่ผมสำรวจมาทั่วแมปเนี่ย เราเก็บได้แบบสบายๆเลย เห็นไหมครับ มันก็จะได้ ทรัพยากรที่จำเป็นในการอัพ status มาเพียบ รับรองว่าพอเรา เลื่อนขั้น status ไปคือ step แรกนะครับ มันจะเป็นมันจะไปตันอยู่ที่ระดับห้าก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู status นะครับ เนี่ย มันจะไปตันที่เลเวลห้า พอเลเวลห้าเนี่ย ระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วว่า ถ้าเกิดจะเลื่อนขั้นต้องใช้ทรัพยากรดังต่อไปนี้ ซึ่งจะใช้ประมาณสี่ สี่อย่าง เราก็ควรหาเตรียมไว้เลย ไม่งั้นมันก็จะค้างอยู่ที่ระดับห้านะ ไปไหนต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หาไว้เลย นะครับ จะดีกว่า มันจะได้ไหลลื่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมาสะดุด อ่า เห็นไหมนี่ก็หีบต่อมา ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็วนกลับไปเก็บที่เก่า แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ วนอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวหีบมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะ อืม เห็นไหมครับ หีบเกิดขึ้นมาใหม่ละ นู่นตรงโน้นนะ เลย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  เนี่ยครับ หีบ เห็นไหม ตรงนี้คือหีบแรกนะ อ่า เนี่ยครับ ผมก็วนเก็บอยู่อย่างนี้แหละ จน เอช พี เนี่ย ขวด เอช พี เนี่ย หนึ่งจุดสอง เค อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ฟาร์มหีบแบบนี้แหละ แต่ว่ามานาเนี่ยผมซื้อ เพราะว่า พอเราต้องลงภารกิจประจำวันเนี่ย ใช้ไม่พอจริงๆ ยังไงก็ต้องซื้อนะครับ แต่อย่างน้อยก็ประหยัด เอช พี ไปได้นะ ไม่ต้องซื้อ ทีนี้เดี๋ยวผมอัพ status ให้ดูนะครับ นี่นะของผมเก็บทรัพยากรมาครบหมดแล้ว ทีนี้จะเลื่อนไปเลเวลเลเวลสิบมันก็จะตันแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะเลื่อนขั้นเป็นขั้นที่สามเนี่ยตรงนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเก็บทรัพยากรตามที่มันบอก แล้วก็กดเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นจำเป็นจะต้องใช้เหรียญแดง อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นในเกมอีกหนึ่งอย่างนะครับ มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะเหรียญแดง นะครับ สามารถใช้ซื้อ เอช พี ซื้อมานา ซื้ออะไรได้หลายๆอย่างเลย นี่นะครับ พอกดอัพเห็นไหม ทีนี้พอเราจะไปต่อเห็นไหมครับ พอจะอัพเป็นเลเวลสิบเอ็ด มันจะใช้สมุนไพรและ สมุนไพรเราก็สามารถไปฟาร์มหาได้นะครับ ตาม map ใน map นี้แหละหุบเขาแปะก๊วยมีให้ฟาร์มเยอะแยะเลยในส่วนของสมุนไพร นี่ อันนี้ผมก็ทิ้งตัวฟาร์มไว้ทั้งคืนเลยนะ เห็นไหมครับ การที่เรามีทรัพยากรเยอะๆไว้ก่อนเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเวลาเราจะอัปเกรด มันอัพไปได้เรื่อยๆแบบนี้เลย ไม่สะดุดนะครับ เห็นไหม นี่ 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 อ่า อัพอย่างมันนะครับ แล้วก็ไปตันที่เลเวลสิบห้าเห็นไหม พอเลเวลสิบห้า ทีนี้การจะอัพไปขั้นต่อไปเนี่ย มันก็จะต้องอัพให้ ถึงสิบห้าทุกตัวก่อนนะ มันถึงจะยอมให้อัปเกรดนะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าเห็ดหลินจือ จำเป็นต้องใช้เกือบทุกอันเลย อันนี้ก็เห็ดหลินจือเห็นไหม เห็นไหม อ่ะแล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับ เราสามารถกดได้นะครับว่า ถ้าเราต้องการที่จะหาเนี่ย จะหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ แต่ผมแนะนำว่าไอ้พวกเนี้ย เปิดหีบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้มานะครับ ไม่งั้นก็ กดสร้างได้ นะครับ มันจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ เรียกว่าเมนูวัสดุประดิษฐ์ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้มั้ง ตรง ตรงสร้างเนี่ยครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ เออ นี่ไงวัสดุประดิษฐ์ อันนี้คือทรัพยากรที่ผมหามาได้ นะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย พวกนี้มันก็ได้จากหีบที่เรา เก็บเก็บมาเมื่อกี้แหละ เห็นไหมครับ สามารถอัพลมปราณได้อีก เพราะฉะนั้นตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ย การเก็บหีบถือเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายที่เติมเงิน คุณก็ข้ามช็อตนี้ไปได้เลย ไม่ต้องเก็บ นะครับ เพราะคิดว่าทรัพยากรคุณคงล้นเหลือจริงๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย